กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
นะคะ เราก็จะมาทำไข่ตุ๋นหมูพุดดิ้งกันนะคะ แล้วก็นำหมูสับนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในชามเลย แล้วก็นำช้อนนะคะ
มันเจ็บเลย
จะช้อนมาทำแบบนี้นะคะ บดลงไปเป็นรูปให้รูปเป็นรูปถ้วยนะคะ อาจจะนายบดเลยลูก บดข้างๆถ้วยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตีไข่กันนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไข่ไก่นะคะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็พวกซอสปรุงรสที่เราชอบนะคะ ซอสปรุงรสต่างๆนะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย อ่ะจะได้ตอก
โอ
จุ๊บ ว้าว
้
สวยจังเลย
เลยเลย คุณคุณ
จุ้มลงไปแล้ว
เฮ้ยมันเป็นตาเลยตา
เป็นจานเลย เป็นตาเลยเหรอ
มันเป็น คนคนเอ้า
ฟองที่สามนะคะ โอเค เอาส้อมตีเลยลูก ส้อมตีเลย
ไม่เอาย้อน
นี่ค่ะ เอาส้อมเกี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะ เป็นชามหมูนะคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับแม่เนี่ย
เสร็จแล้วเหรอคะ ตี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 เอาคุณแม่ปรุงรสให้ ใส่ปรุงรสเลย ใส่น้ำปลานิดนึง
โห
ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึง
เดี๋ยว แม่ขอเอา
ตาลทราย โอ้เยอะไปค่ะ โอเค
ที่
ตีเลย ตีให้เข้ากัน
แล้ว อันนี้ละกัน อืม
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในไข่ตุ๋นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นสูตรเนียนๆ อย่าตีแรงนะคะ ค่อยๆตีเบาๆ ให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าตีแรงเดี๋ยวเขาจะไม่เนียนนะคะ
มันจะเนียนไหม
เสร็จแล้วเราก็มี
ฝา
ไม่ใช่ กระชอนมาสำหรับกรองนะคะ อ่ะ เอาใส่ในหมูลงไป ชึบโอเคครับ อ่ะ เสร็จแล้วออกมา
โอ๊ยไฟไหม้
ไปไม่ ไม่ใช่นะครับ ต่อไปก็ต้องมีเจ้าฟลอยมาปิดหน้าไว้นะคะ เพื่อไข่ตุ๋นของเราจะได้เนียนเนียนนุ่มๆเนียนเนียน ของลักษณะตอนค่ะ นี่นะคะ ปิดลงไป กดลงไปเลยไม่ต้องกดตรงกลางสิคะลูกเอาข้างๆโอเค
แล้วมันเป็นภูเขาไฟเลย
ใช่ เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำไข่ตุ๋นที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไข่ตุ๋นพุดดิ้งของเรานะคะ จะให้แอบดูนิดนึง นี่ ปิดไว้นะคะ กันไอน้ำเข้านะ เสร็จแล้วก็ปิดฝารอพร้อมหรือยังเจ้านาย
พร้อมแล้วครับ
โอเพน ว้าว สุดยอด ร้อนสุดยอดเลยนะคะ ไข่ตุ๋นเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงของเราเสร็จแล้วนะคะ ข้างในนี้เป็นไข่ตุ๋น เจ้านายเรียกว่าอะไรดี ไข่ตุ๋นซ่อนแอบเนาะ
ไข่จนข้าวแล้ว
เราจะมาทำการ ชึบ ขอดูข้างในหน่อยนะ ว้าว เค้กไข่ตุ๋นเนาะเจ้านายเนาะ
แล้วมันเป็นชีสชีสไข่เลย
ว้าว เด้งดึงเด้งดึงน่ากินมากเลย ดึงดึงเด้งดึง